หัวน้ำสองหัวครับรังนี้ ตัดยากเอาการครับเพราะว่า กิ่งโอ้ใหญ่มากนะฮะ กิ่งต้นไทรใหญ่นะครับ แล้วก็เอ็น ห้อยลงมา ผมก็ใช้เชือกโยงลงมานะครับ เดี๋ยวต้องห้อยลงไปอีกนะครับเนี่ย ยากเอาการอยู่ เสร็จรังสองรังนี้ก็จะง่ายแล้วนะครับเอารังนี้ยาก มีอยู่3รังยากสุดเลยไอ้รังโคนก็ นู่นน่ะตัดไปแล้วนะครับ อันนั้นเหลือแต่แม่ผึ้งละ นั่นเหลือแต่แม่ผึ้งละ รังนี้ดีหน่อยครับมีน้ำโอเคขอตัดก่อนนะครับ นี่ หัวน้ำ รังคอนสองเต้า นะครับ ตัดยากครับอันนี้คอนใหญ่ ใช้ safety ช่วยนะครับ นี่ ชัดๆเลยรอบนี้ เคลียร์โทรศัพท์มาแล้วเมื่อคืน โอเคขอตัดกันนะครับสวยแล้วครับหัวน้ำครับ อย่างสวย ต้องแบ่งทีละก้อนนี้นะครับไม่งั้นมันจะหกนะครับคอนมันใหญ่มากครับผม มีท่า ปักไว้กันหล่นอ่ะโอเค ให้ดูช่ำๆชัดๆสักทีครับผมไม่เคยได้ให้ดูเลยกล้องก็ไม่ค่อยซูมเลยนะ เนี่ยกล้องไม่ยอมซูมเบอร์อีกแล้วโอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยว ตัดอีกก้อนหนึ่งเรียบร้อยครับล้างไปจริง ให้ดูกันนะ เรียบร้อย นี่ อ่ะ